สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเว้าแวะๆกับพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์มาวิจารณ์มานำเสนอมาขยายตามสไตล์มาดามหน่อยล่ะค่ะพี่น้องค่ะตามที่ขึ้นหัวข้อล่ะค่ะพี่น้อง เรามาตามติดสถานการณ์สี่กอกันค่ะพี่น้องคะอย่างที่เป็นข่าวคือก็ถือว่าฮือฮาอยู่เหมือนกันว่าโดนไล่ที่โดนไล่เจ้าของที่ค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือการเป็นการที่ มาแชร์ข่าวกระแสข่าวออกมาเป็นการแชร์แล้วก็ได้ยินได้ฟังมาแบบคลาดเคลื่อนกับพี่น้องค่ะเพราะว่าเหตุการณ์จริง <coughs> เหตุการณ์จริงมันไม่ได้เป็นตามที่เป็นข่าวในกรณีฟังข่าวแล้วคลาดเคลื่อนแล้วก็ออกมาแชร์ออกมาแชร์ออกมาพูดคุยกันออกมา ติฉินมาว่ากล่าวกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยได้ไปนั่งฟังแล้วก็คุณกิได้มีการคุณกิค่ะพี่น้องค่ะคุณกิก็อย่างที่บอกอยู่ตรงข้ามกับบ้านมิสเตอร์ชัยพลแล้วก็เป็นเจ้าของสวนยางนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะที่กาแฟกกอกนั่นแหละค่ะแล้วก็มันมีข่าวออกมาอย่างเมื่อวานมันมีปัญหาอยู่ที่ว่าตำรวจลงพื้นที่ไปโดยที่ไปหาพ่อแบมอย่างที่ว่าตำรวจจากส่วนของจังหวัดค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ลงไปพื้นที่เพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็จะไปหาพ่อแบมในกรณีที่เป็นพยานปากเอก คดีชมพู่อย่างที่ว่านะพี่น้องนะแล้วก็จะไปถามเพิ่มเติมแล้วก็ไปชี้จุดประมาณนั้นนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็จะมีการตำรวจลงไปกว่าสิบนายแล้วก็มีการเดินวนจากบ้านพ่อแบมแล้วก็อ้อมด้านหลังไปทาง ร้านกาแฟกกอกของคุณกิแล้วคราวนี้ก็คือมันก็จะมีปัญหาอยู่ที่ว่าพอคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงก็จะมีการพูดคุยในสิ่งที่ได้ข่าวมาแล้วก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์กันแบบคลาดเคลื่อนกับพี่น้องค่ะความจริงมันเป็นอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะคือทางตำรวจกว่าสิบนายจากทางจังหวัดลงไปสรุปว่าลงไปหาพ่อแบมก็คือไปถามข่าว ถามไทยอีกเอาข้อมูลอีกแล้วก็พาพ่อแบมไปชี้จุดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไปชี้จุดว่าเหตุเกิดขึ้นตรงไหนอะไรยังไงที่เห็น ตามที่มีการบันทึกข้อความของตำรวจว่าไปตรงนั้นตรงนี้ก็คือไปชี้จุดแล้วก็ได้อ้อมไปทางซึ่งตำรวจเองเขาก็ อาจจะจริงๆแล้วตำรวจก็ถือว่าผิดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะที่ไปบ้านคุณกิไปที่ของคุณกิโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าหรือไม่ก็ไม่ได้ขออนุญาตแต่ตามความเป็นจริงแล้วกฎกติกามารยาทมันก็ต้องมีการถ้าจะเข้าพื้นที่ของใครโดยเฉพาะพื้นที่ที่แถวนั้นมันเป็นส่วนของ อ่าสังคมที่เขาระแวดระวังอยู่อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงยังไงเพราะว่ามันเป็นข่าวคดีมาก็ปีกว่าแล้วฉะนั้นก็คือทางตำรวจไปข้อแรกคือตำรวจผิดอยู่ค่ะอ่าเพราะว่าข่าวออกมานี่ไม่มีการขอความร่วมมือไม่มีการขออนุญาตแล้วมีการเข้าไปเลยแล้วก็คงคิดว่าตำรวจเองในพื้นที่ที่มันต่อเขตกันระหว่างพ่อแบมกับคุณกิอ่าไม่แน่ใจว่าตรงไหนที่มันสิ้นสุดเขตซึ่งกันและกันนั่นนะกับพี่น้องค่ะมันก็มองได้สองแง่สองง่ามว่ากับการที่เดินเข้าไปในพื้นที่ของคนอื่นโดยไม่ขออนุญาตไม่ได้รับอนุญาตมันก็ถือว่าเป็นการถือวิสาสะแต่ถ้ามองให้มันเป็นธรรมดาที่ไม่อยากมีปัญหาอะไรยังไงก็คือทางเจ้าของที่ก็ให้ความร่วมมือขณะเดียวกันก็คือตอนที่เกิดเรื่องมันมียูทูบเบอร์สองท่านสองคนเป็นการไปถ่ายทอดค่ะพี่น้องขาแล้วก็ไปปะทะกันกับทางตำรวจก็มีปากเสียงกันบ้างนั่นแหละค่ะพี่น้องขาว่าไปมาอะไรยังไงแต่พอคุณกิเข้ามาทีหลังคุณกิก็เหมือนกับออกมาแล้วก็มาตำหนิตำรวจประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าตามความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่โอเคมีหูมีตายูทูบเบอร์เป็นหูเป็นตาเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นหูเป็นตาให้เพราะว่ากับการที่เรา มีตำรวจตำรวจเข้ามาหรือใครปลงแปลกน้องแปลกหน้าเข้ามาพื้นที่ ยูทูบเบอร์มีการถ่ายทำมันก็เป็นการที่ protect ป้องกันไว้เพื่อตัวเองอาจจะมีการทำอะไรที่เป็นเกิดการทำให้เสียหายกับเจ้าของที่หรือเปล่ามันก็เป็นไปได้กับพี่น้องค่ะแต่ก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ขณะเดียวกันก็คือสิ่งที่ไม่ดีก็คือไม่ควรที่จะไปมีปากเสียงไม่ไม่ว่าจะเป็นใครมาอะไรก็ตามคุณถ่ายก็คือถ่ายไปแต่กับการที่ไปมีปากเสียงก็คงจะเป็นประมาณว่าตำรวจห้ามไม่ให้ถ่ายแล้วก็ยูทูบเบอร์ก็คงจะถ่ายแล้วมีปากเสียงกันที่จริงก็ควรที่จะพูดกันดีๆเพื่อที่จะบอกว่าโอเคคุณเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงแล้วมีการขออนุญาตเจ้าของที่หรือยังถ้าจะพูดมันก็ต้องเป็นแบบนั้นค่ะพี่น้องค่ะแต่ตำรวจก็บอกว่าไม่ให้ถ่ายทางยูทูบเบอร์ก็คงจะมีการอารมณ์ขึ้นประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยมีปากเสียงกันบ้างนิดหน่อยก็คือมีการวัดฝีปากกันประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะพอคุณกิมาก็คือเหมือนกับว่ามาปรามทางยูทูบเบอร์ก็คือไล่ยูทูบเบอร์ออกไปนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยเป็นการที่ว่ากับการที่ออกมาเป็นข่าวว่ายูทูบเบอร์ หรือใครที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือออกมากระพือฮือหึมข่าวว่าคุณกิโดนไล่ทั้งๆที่คุณกิคือตำรวจเข้าไปในที่ของคุณกิแล้วคุณกิโดนไล่หนีไล่ออกประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็เอาข่าวตรงนี้มาแล้วก็มาตีแผ่กันซึ่งความจริงมันไม่ใช่เพราะคุณกิเขาก็บอกว่ากับการที่ มีข่าวบอกว่าเขาโดนไล่มันไม่ใช่ก็คือคุณกิเองเป็นคนไล่ยูทูบเบอร์ออกว่าให้ให้ออกก็คือยูทูบเบอร์มีปัญหากับตำรวจนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนี่คือมาดามหน่อยหยิบยกมาซึ่งตามความเป็นจริงแล้วตามมารยาทในเรื่องนี้มันก็มีอยู่ที่ว่ากับการที่ที่ของคุณกี่เองถ้าจะพูดตามจริงมันตำรวจไม่ว่าใครก็ตามที่จะเข้าไปในพื้นที่ของคนอื่นมันต้องมีการขออนุญาตก่อนแล้วก็มีการรับอนุญาตจากเจ้าของที่ก่อนแล้วค่อยทำนู่นทำนี่ได้นั่นคือสิ่งที่ตำรวจผิดแต่ขณะเดียวกันก็บอกว่ายูทูบเบอร์ผิดผิดก็ตรงอยู่ที่ว่าโอเคยูทูบเบอร์มีการถ่ายทำก็คงจะเป็นประมาณว่าตำรวจห้ามไม่ให้ถ่ายประมาณนั้นแหละค่ะแต่การพูดอาจจะมีการ ใส่อารมณ์กันบ้างมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเควัดฝีปากกันระหว่างตำรวจกับยูทูบเบอร์ค่ะพี่น้องค่ะแล้วอย่างคุณกี่เข้ามาทีหลังคุณกี่ก็คงจะเป็นประมาณว่ามาปรามยูทูบเบอร์ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็คือโอเคก็คือจะมาเหมือนกับว่าตำหนิเอางี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะตำหนิยูทูบเบอร์มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวแล้วคนนอกก็เลยเอามากระพือหืมข่าวเหมือนกับว่าอะไรว่าตำรวจไล่คุณกี่ได้ยังไงทั้งๆที่คุณกี่เป็นเจ้าของที่นั่นแหละค่ะคือที่มาที่ไปของมาดามหน่อยที่ขึ้นหัวข้อบอกว่าข่าวคลาดเคลื่อนมันก็เลยทำให้คนที่อยู่ข้างนอกคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นฟังแล้วก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็เข้าใจผิดในการที่เสนอกันคลาดเคลื่อนค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คืออยากฝากไว้กับการที่เราได้รับได้ชมได้ฟังข่าวก็อยากให้จะให้อยากให้ทุกคนพิจารณาดูก่อนว่าเป็นอะไรยังไงเพราะมันกระพือหืมข่าวนี่มันก็เหมือนกับว่าไปลงความเห็นเจ้าหน้าที่ผิดไปแล้วไงคะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ก็คือความจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นมันก็เป็นประมาณว่าคุณกิ ปรามติยูทูบเบอร์ที่ถ่ายทำอย่างนี้แล้วกันที่อาจจะมีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่ประมาณนะพี่น้องเนาะนั่นคือที่มาที่ไปอันนี้คือมาดามหน่อยได้ยินได้ฟังแล้วจากคุณกิก็คือเอามาเล่าสู่ฟังบางคนอาจจะมีการไม่ได้ยินได้ฟังข่าวมาดามหน่อยหยิบยกมาให้ฟังอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ข่าวคลาดเคลื่อนแล้วกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกับพี่น้องค่ะมีอะไรใหม่ๆมีอะไรอัปเดตเราจะมาเล่ามาขยายมาเอามาสู่กันฟังแล้วกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ